ตั้งใจอธิษฐานจิตกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนาสุขภาละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ